อาจจะข้ามขีดไม่ด้วย
อันนี้คือวัตถุดิบครับท่านผู้ชม หลกต่อครับก็เลยใจอันนี้เส้นครับผมอันนี้ก็ได้ใบราปากฟกเขาเลย โอ้โห ว้าว โอ้ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าพบกับอันนี้แล้ววันนี้อากาศแดดร่มลมตกอากาศครึ้มๆวันนี้ครับ ตอนเย็นๆก็ เดินทางไปตลาดครับวันนี้ก็เดินทางไปตลาดอ่าก็มีในครับผม อ่าอยู่แถวเลย หน้าสวนสาธารณะ อำเภอใหญ่ไปครับ อ่าตั้งไป ตรงกลางไร่เก่า อ่าวันนี้ว่าไปเลย กับก้าวระกิดครับ เลยว่า ได้วัตถุดิบไปเลยเดี๋ยวช่วงนี้วัตถุดิบรัดมาครับเดี๋ยวว่า เราไปลุ้นกันข้างหน้าครับ คือพยายามเลือกปลาตองทิ้นครับอ่าเลือกปลาจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่สดๆครับผม อ่าเพราะว่าเป็นปลาที่ว่ามันเลยก็อร่อย โอเคครับท่านผู้ชมอ่าติดตามบรรยากาศกันเลยครับ เอานี่เลยกันนะ
ไม่แน่นกัน ไอ้คิดได้สิบบาทจ้ะสามขีดร้อยก็
ตามคิดรอยอ่ะ
ไม่เม็ดใหญ่เลยแกงส้มร้อยแกงกับปลากันเลย
อืม ปลาไหนครับนี่
ปลาบ้านกวนค่ะ
ปลาบ้านกวนเหรอ
มัน
ยุงไหนบ้านกวน
เล่มผูบ้านกวน
อ๋อแลมโป้
ค่ะบ้านกวนเนื้อ ความไปเล่มผู
ปลาแต่ไหนมันวะก็ว่า
ปลาปลาบ้านกวนกับมัน
กับกับกับเจ้าบากโลอ่ะ
พักโลกเมื่อมัน เล็กเดียว
ไม่ได้มามันมันเล่เดียวนะ
เล็กเดียวมันจ้า
อืม
สิบสามขีดเอาไปร้อยพ่อ
ได้ได้ร่ำกี้
อาจจะสามขีดไม่ด้วย
ได้ได้ได้เอาเลย
ได้นะเดี๋ยวสั่งให้เลย ได้รับเลยครับ
ปลาท่องเที่ยว บีบี
สิบบาท
บีบีแล้วกันบีบีนะครับสิบเก้า นี่นะอ่า
ไอไอ เล็กเลยแยะ
ได้ได้โอเค
เอานี้
เอ่อ ได้ผลครับท่านผู้ชม เดินแป๊บเดียวนี่ลัดพอดีฝนตกเลยครับเนี่ยบรรยากาศของนาฝนก็มันต้องปันเนี่ยธรรมดา อ่าพวกกาอเมริกากันได้ดูอย่างนี้ครับ ใกล้คมกันใกล้ได้ครับ ใกล้ได้ครับแต่ว่าเราไว้คนเล็งนะคิด <laughs> เอา เออ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกันที่ เกิดดีเกิด <laughs> อย่าน้ำท่วมเลยแป๊บเดียว น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว อ่า โอเคครับท่านผู้ชม ได้พ้นแล้วกับขวาโอ้ลงแล้ว <laughs> ก็ธรรมดากับนักวนอย่างนี้ก็ต้องตั้งใจ กับทางพ่อค้าแม่ค้าเลยก็ ผู้บริโภค ก็เป็นได้ปลามาแล้วครับ ได้ปลาจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับวันนี้ก็เป้าหมายว่าแกงเป็ดครับวันนี้ แกงเป็ดแบบธรรมดา แกงกัน อ่าเพราะว่าอีเดือนในตัวก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ไปซื้อพริกหยวกได้ได้มังนักกันก็ไม่ไม่ตันเราก็แกงเป็ดได้ใบราปากกอะไรกัน อ่าติดตามบรรยากาศกันเลยครับท่านผู้ชม อันนี้คือวัตถุดิบครับท่านผู้ชม อ่าวัตถุดิบวันนี้ก็ได้ปลาหัวบงไก่นะครับท่านผู้ชมก็ดูดูการจงนี้ก็ปลาหัวบงหมักตะกี้ ปกติก็มีตั้งปีเลยครับแต่ว่าช่วงที่ว่าหมักก็ช่วงนี้ครับ อ่านี่ครับ ปลาหัวบง ไข่แล้วก็เอามาล้าง ทำความสะอาดโดย อ่า เปลือกมะนาวก็ได้ครับหรือว่าน้ำเกลือก็ได้ครับผมเพื่อ เอาความเหนือกความก้าวออก อ่า ครับถึงนอกนอก แนะนำอ่าเครื่องแกงก่อนครับก็เรียกว่าเครื่องแกงเป็ดวันนี้แกงเป็ด อ่าปลาหัวบง ใส่ใบราปากกอกครับนี่คือไกลไกล อ่า ขี้มินครับผมขี้มิน ขี้มินเสร็จแล้วก็พริกสดพริกสด
อันนี้พริกสด
อ่าพริกสดอ่าพริกเอง อ่าบ้านเราก็เรียกบีบีรสบีบีเองนะบางเองก็เรียกลูกเป็ด แล้วก็มีหัวเทียมกับนี่ก็ปลอกปอกเรียบร้อยแล้วปอกปลอกเรียบร้อยแล้ว หัวเทียมแล้วก็ หอมแดงหอมเหล็ก เลือกใจว่าหอมเหล็กกับผมมันจะได้มีความเข้มข้นนะครับเป็ดร้อนร้อย
ครับหอมแดง
คือหอมร้อยครับผม ครับถึงอ่า ไอ้วัวก้าครับผมเลือกเอาก้ากลางๆครับผม
อืมอันนี้ค่าตาแดงไหมครับ
อ่าเป็นก้าตาแดงครับ ก้าตาแดงถึงกับเกลือครับทำให้ยำเกลือ
หัวเกลือ
อ่านี่ก็เลือกใช้เกลือวันปัตตานี อ่าถึงกับพริกไทยดำอ่าเลือกใช้พริกไทยสีดำครับท่านผู้ชม อ่าครับถึงกับใบมะกรูดครับผมอันนี้ก็ เพิ่มความ หอมครับเพิ่มพริกไทยก็เพิ่มความเผ็ดร้อนแรงครับผมอ่าเพราะว่าวันนี้เราใช้ ก็เรียกว่าอ่าแกงเผ็ดใบราปากปกครับผมครับนี่ก็กัดไม่ได้ครับผม อันนี้ก็ใบราครับอ่าใบราหรือว่าใบยี่ราครับนะ
ใบยี่เหรอ
อ่า อ่าครับผม ราอันนี้ก็ใบราบ้านๆครับกันกันมันนี่เป็ดร้อย อ่า ไม่ก็ตึงปุ๋ยครับนี่ก็ไม่เบียดได้ปุ๋ยครับ
อืม
อ่าก็เป็ดร้อยเป็ดร้อนร้อยครับผมปลาวัวบงครับท่านผู้ชม
กับปลาวะบง
อ่าก็เลือกใช้ปลาวัวบงวันนี้ก็ใส่กระดาษหลังครับ อ่าตัดนี้หนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชม นี่คือตัดนี้หนึ่งร้อยครับตำไม้เรียบร้อยครับ ปลาวัวบงไก่ อ่า
อ่านี่
นี่คือไฮไลท์ของเราครับก็เป็นก็เรียกว่าไข่ปลาวัวบงครับผม ไข่ปลาวัวบงก็ลักษณะไกลๆไข่ปลาเรียวกิ่วครับ หรือว่า ปลาโมยอง อ่าหรือหรือไข่ปลาโมยองไกลๆครับ อันนี้ไข่ปลาเรียวกิ่วครับไข่ปลาเรียวกิ่วปกติก็กิโล บางบางทีบางแห่งก็ขายโลกิโลละพันครับผม อ่าเจ็ดแปดร้อยครับเดี๋ยวแต่ตามพื้นที่ถ้าเจอถึงพื้นที่ก็ราคาไม่แพงครับ ถ้าไปเจอแถวพังงาระนองครับผมก็ ราคาก็จะไม่แพงมากอันไข่ปลาริวกิ่วครับนะ ถึงนี้ก็เป็นริวกิ่วเหมือนกันครับแต่เป็นริวกิ่วอ่าทะเลทับ ลุ่มน้ำทะเลทับจังหวัดสงขลาครับ อ่าก็ก็เรียกว่าปลาวัวบงมันเราครับนะวัวบงวัวบง
กับ
อ่าเดี๋ยว เก่งกันเลยวะ เดี๋ยวให้พี่ไก่ติ้มเหลือง ครับเรียกมาเลยครับอ่านี่ควันไตก่อน อันนี้ก็ ค่าเก๋ครับท่านผู้ชม ค่ากลางกลาง จะจ่ายค่าคนก็ค่าร้อย พยายามบวกค่านี่พยายามหั่นให้บางๆครับท่านผู้ชม มันจะได้กินได้ไหม คือบางคนอาจจะช่วยก็ได้แล้วแต่ จะซอยแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้เพิ่ม ความเผ็ดร้อนครับท่านผู้ชมมันจะทำให้ กับลมในกระเพาะอาหารดีครับ ทำกันได้เลยครับ ไกล อืมตักไกลตักไกล
อันนี้
ใส่วัวกาเข้าไปตักหนึ่งอันนี้ติม อีกกลึงหนึ่งก็เอาไปได้ในเก่งเลยครับ
ตามด้วย
อ่าหอม
หอมแดง
หอมแดงหอมแดง หอมแดงอ่ากระเทียม อ่าพริกแห้ง
พริกแห้ง
พริกแห้งเดือดในใจประมาณ ขีดนึงครับท่านผู้ชม รวมกันแล้วได้ประมาณขีดปลาไม่เยอะวันนี้ อ่า กีมินแต่ได้ร้อยละเอียดก็ดีครับเวลาเวลาติ้มจะได้ติ้มไหน เอาไว้ตึงนิดครับประมาณนี้ใช่ใช่ ต้องการให้มัน ถึง อ่า อันนี้กีมินเป็นกีมินเก๋ครับจะไม่มี ความมิ้นครับอันนี้กีมินเตะกีมินบันบันโด อ่าจะไม่มีความมิ้นของกีมิน อันนี้กีมินดีจริงครับ อ่าทำให้เคลือบ อ่ากระเพาะอาหารลำไส้ดีครับอ่า กระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ที่เป็นแผลเนี่ย รักษาถ้ามันแผลดี อันนี้ถ้ามันไปกับก็เดี๋ยวกินอาหารให้เป็นยา ยากินยาให้เป็นอาหารครับท่านผู้ชม ตามด้วย อ่าพริกไทยดำ ครับ เรามีตังยิน อ่าอะไรกับยางครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับ ใส่ตึงๆไปเลย อันนี้ครับเพิ่ม อันนี้ยางยางครับผม เดี๋ยวยิน นี่คือเกลือวันปัตตานีครับ อ่าอันนี้ก็ได้ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ผ่านไปประมาณห้านาทีครับท่านผู้ชมเครื่องแกงของเราก็ เครื่องบดของเราก็ทำมันดีครับผมครับ คือข้อดีของการติ้มนะครับในการติ้มนี่ครับอ่ามันจะละเอียดดีว่าเม็ดพริกมันจะแตก ความเผ็ดร้อน มันจะร่อยว่าครับท่านผู้ชม แล้วก็หอม ตอนนี้ก็ตามโดยกะปิหรือว่าเกลือตาตะยำมันยิ้มกับท่านผู้ชมได้เลยไปกัน ได้ถึงการติ้มก่อน เพื่อให้ ให้พวกเม็ดไส้หรือว่า หรือว่าพวกเม็ดอ้อยเม็ดอะไรครับติดมาเพื่อว่า พวกกะปิเราไม่ได้ควบคุมเอง กะปิหรือเคยไม่ได้ควบคุมเองครับผม ทิมให้มัน อ่าเข้ากับเครื่องครับผม เสกซึมไปทุกอนุอนุ ครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวก็ ตั้งกระทะด้วยแต่เดี๋ยว มีเก่งเหลียวกัด ปักเนาะกับท่านผู้ชม อ่า ทำปักเนาะเราคิด โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นำแกงเดือดแล้วครับผมอันนี้ใส่ไกลไปก่อนครับผม
อ๋อที่โกเม็ดทิมไว้เล็กเดียว
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาครับ อันนี้ใส่ไกลก็ ดับ กินข้าวครับผมครับจริงๆไกลอยู่ในเครื่องแล้วก็ไอ้นนก็ส่วนหนึ่งครับผม ครับอันนี้ใส่ไปเลย ไม่ปือ อย่าออกหรือไม่ออกก็ได้ครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ก็สามารถได้ อ่าเตี้ยได้เตี้ยได้ เตี้ยได้เตี้ยได้ลวก อืม อันนี้เราละลาย เครื่องแกงให้ชัดไปเลยแต่เดี๋ยวตีไอ ครับ อันนี้คือ แกงแบบบ้านๆครับท่านผู้ชม สูตรบ้านๆบรรยากาศ ครัวในเมืองครับผม อ่า กลาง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  อืม อืมหอม อ่าตีบัมลงไปเลย อืม <coughs> อืม อันนี้แกงแบบแกงเป็ดแบบฟิวแกงปลาครับท่านผู้ชม เครื่องก็ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก ให้ละเอียด ประมาณนึง ให้เครื่องแกงทุกคน
ครับโก
อ่าชิมเลยรสชาติก่อน
จิ้มเลยก่อน
ครับ ชิมรสชาติก่อนว่า เป็นจังได อืมหอม
ว่าว่าเป็นยังไง
อืม เอาเยอะ พอดีเลย เป็ดกิม อ่าวัน วันที่มันไป ทำการใส่ปลาเลยครับ อันนี้ก็เป็นปลาว่าบงครับอันนี้ ปลาว่าบงไก่ครับ ใส่บำไปเลย อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ครับแกงบ้านๆครับอันนี้ครับท่านผู้ชม แกงไอ้ตึงวิธีแกงไอ้ตึงไอ้ไอ้ตึงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเลยครับ ครับ อ่า อันนี้ใบมะกรูดกัน ครับอ่า เพิ่มความหอม ครับ อ่าพอใบมะกรูดมาเห็นไหม หรือหอมเลย ใบมะกรูดก็ เดี๋ยวแต่กับบางคนชีกอีจะร่อยก็ได้เดี๋ยวแต่แต่ก็มีการจบลักษณะแบบชีกไปนี่ไหม อ่าแต่แต่ว่ากัวกลิ้งเราก็ร่อยนะ อันนี้ก็เรียกว่าแกงแบบโบราณเราจะแกงมันเนี่ย ใบกรูด ใบกรูดตึงๆ ครับ อ่าตึงๆมาเลย นี่คือไฮไลท์ของเราวันนี้ครับผม อ่า เรียกว่า ไข่ปลา ริวกิวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
ไม่ใช่เบบี้คริสตัลนี่นะ
ครับไม่ใช่ครับ
อืมไอที่ว่าใช้ในน้ำนึงอาปอง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับเออมันมีอยู่ก็เล่นอยู่ฝั่งอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ครับอันนี้คือไข่ปลาริวกิวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับ อ่าเรียกปลาว่าบงบ้านเรา อ่า กับยาคุณ ไอ้นั่น ตามเวลาปักพวก อ่าจันไม่ยุ่งกับไม่มีปักเนาะวันนี้ก็มิดไม่มี อ่าหลกเนียงไม่มี อ่าหลกตอครับก็เลยใจอันนี้เส้นครับผม เดี๋ยวลวกไปในตัว ลวกไปในตัวตั้งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนาะ ครับ ท่านผู้ชมตามด้วยใบราปากกครับผม อ่านี่ก็ได้ใบราปากกเขาเลย อืม ใบราปากกครับผม
หรือว่าใบยี่ล่ะ
ใส่เลย อ่าใช่ใช่ ภาษากลางเรียกใบยี่ราครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ครับบางคนถ้าไม่มีใบราก็ใช้ พวกไอ้ใบโหระพงโหระพาได้ไหมครับ ครับแล้วแต่ว่า คือไม่กล้ากินนี่ครับมันสามารถพลิกแพลงได้
อืม
ครับอันนี้ อ่าใส่ตึงๆมาเลย อืม อืม สีสันสวยงามครับท่านผู้ชม แกงเผ็ด ปลาหัวโม่งใส่ใบราปากฟกครับ ครับเนี่ยครับ อันนี้วันนี้เป็นเมนูเปิดลูกกระปาบครับท่านผู้ชม กินช่วงหน้า คนให้ดีนักเลย ครับเนี่ยครับโอ้ปลาโอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้ว้าว โอ้ จะให้น้ำแกงมันแทรกซึมเข้าไปในตัวปลา อืม ครับ โอ้ โอ้ โอ้ว้าว โอ้ว้าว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 โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเลยใครอ่ะ อืมครับ ปีนึงเลยครับนะครับ เวกเลยตัวเลย เพื่อเป็นการยืนยันว่า ไข่ตุกตัว ไข่ตุกตัวไข่ตุกตัว โอ้ ว้าว โอ้ว้าวโอ้ว้าวไข่ตุกตัวครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ก็ เริ่มได้แล้วเดี๋ยวผมเม็ดเขาอยากบอกไปดิ บอกไปครับตอนนี้ก็ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เพิ่มความอร่อยโดยนำปลาจานนี้เนี่ยครับผม โอเคครับอ่านี่แน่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 ครับผม กางเกงนี้ก็คือให้มันออกเขาเรียกว่า อ่าเป็ดเค็มครับผมเป็ดเค็มมัน แล้วก็วันวัตถุดิบ จากกระบวนกระบวนการ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมปิดกล้วย ไส้กรอนครับท่านผู้ชม ตักซุปตักซุป อืมโอ้ว้าวอืม อืม เรียบเลยครับท่านผู้ชมอืม อันนี้ ใช้ ภาชนะตั้งแต่นุกูเม็ดไม่เกิดเนาะ ครับอ่า โอ้ว้าว อืม นี่ซุป สักสามตัว อ่า ซุปสามตัว
อันนี้ตัวที่สาม
อ่า โอ้เดี๋ยวมันมากมาเลยกล่องโค้มาพี่นะ
อืม
มาเลยกล่องโค้มาตัวเลย อืม โอ้ สุดยอดครับท่านผู้ชมอืมว้าว อันนี้ ข้าอดนกลางๆครับผมท็อปปิ้งท็อปปิ้งน้อยๆอ่าเพราะว่าเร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 านั่งเลยเจ๊ในกล่อง นี่คือ สิ่งเดียวกูมิด อ่าโอ้โห โอ้โหว้าวอืมจริงๆอ่า request ยอ
ไม่ใช่ว่ามันนะครับ
ไม่ใจไม่ใจครับ ใครเติบใครเติบอืม ถึง ปลาหนึ่งตัว อืม นะครับโอ้โห
ไข่
อืม
ความมันมาอยู่ที่ไข่หมดแล้ว
ครับ อืม ที่นี่บอกไข่ปลาครับท่านผู้ชม ตะไคร้ท่านผู้ชมเลยจัดๆนะ ไข่ปลา นี่ครับ
ครับ
นี่คือพวกไข่ไข่ปลาริวกิว อ่าก็เรียกว่าริวกิวลุ่มน้ำทะเลรับลงปลาครับผม
อืมอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกก็กันดิ
จับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ตื่นแต่แรกเพื่อนๆบางคนก็จะว่าหลกเกลือครับ
กลับว่าอะไรลูกก็
หลกเกลือพวง
อ่าลูกก็ลูกก็
ครับแต่ไม่ใช่ครับ อืม อืม ไอ้ยาทุกยอดเลยครับท่านผู้ชม
อืม
ไอ้ยา เดี๋ยวเรากินไก่ก่อนนะ มาครับท่านผู้ชม อ่ารับประทานอาหารปลอมๆครับวันนี้ เป็นอาหารมันช่วงนี้ก็ทำช่วงหน้าฝนครับ
ครับ
อยู่ที่ออฟฟิศสตูดิโอโกดัง
ถ้า เอฟ ซี คนไหนมี ไข่เจียวนะครับ
โอ้โหกับลงตัวเลย นี่แต่ได้ไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวกุ้งนะ
อ่าครับ
จำได้อย่างมากแล้ว
<laughs>
อืม อันนี้ ครับ นี่กินเป็นยา
โอ้
กินเป็นยา เป็นยาด้วยมันไปเออ
อืม
อ่า
ข้างข้างในเป็นแบบนั้น
สมัยก่อนตอนที่ อ่าพอเต้าก็เม็ด อ่ากินข้าวไม่ก็ได้พอเต้าก็เม็ดเป็นหม้อยา เป็นหม้อยาไงครับแถวอำเภอรัตภูมิเนี่ยคือแต่ว่า อ่าใครไม่รู้จักตอนนั้นคือถือว่า เชยมากครับอ่า คุณโปอัน คุณโปอันเรียกว่าโปเต้าอันครับนุรัตเวลากินข้าวไม่ได้เลย จะทำไมเนี่ย จะตั้งให้ไอ้ไอ้เด็ก ป้า อ่าเขาเรียกว่า ลูกโย่นะครับ ไอ้ทุกตะกี้ถึงกับปลายางกล้วย ยางกล้วยแล้วเหลือทิมน้ำจุบครับสุดยอด
อืม รสชาติเป็นแบบไหนก่อน
ก็ คือของของที่เป็นยาไอ้ตอนนี้ ของที่เป็นยานะครับ
อืม
ลิ้นไม่กระจอก
ครับ
อ่าบอกกันนั่นนะ ของที่มีประโยชน์กับร่างกายนี่ลิ้นไม่ก็ตกใจ แต่ถ้าเรากินเป็นยาเราจะ อยู่นี่ครับอยู่อยู่แต่หัวใจ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือรสชาตินั้น อ่าอยากให้ท่านผู้ชมอ่าชิมเองว่าเดี๋ยว เชื่อว่าสักวันหนึงเราก็คงจะได้ชิมรสชาติกัน อ่า ในถึงว่ากูมิอาจจะมีโอกาสรังสรรค์ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ โอ้ว้าว อยากหอมนักเลย จริงๆอันนี้เลยแต่ความชอบเนอะ อ่า โอ้มีแต่ชอบแกงแกงประมาณนี้ คือใส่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 ปลาก่อนแต่แต่ว่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องการให้ไก่สุกหมักแบบแกงๆ ไก่ใส่ไข่ปลาไปก่อนครับ อันนี้ก็ใส่เนื้อปลาไปก่อนเพราะว่า ต้องการกินแบบมันมัน มันมันไปแต่ว่ามันคนละแบบ
อืมครับผม
ครับ ครับ ปลาวันนี้สดมากครับยังไม่ต้องนำแกงที่ อันนี้คือปลาเป็นเสน่ห์ของปลาเขาเรียกวัตถุดิบจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับ ถ้าเรานับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มันจะติดไปถึงแปดจังหวัด ครับ เราการนับ การนับลุ่มน้ำ แต่เขาจะรวมถึงสันปันน้ำ ซึ่งถ้าว่านับตามนี้ใช่ไหม ถ้านับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามันคือมาจากข้าวกาตามสงขลาใช่ไหม สงขลาพัทลุงนครบางเขื่อน แล้วก็ ก็นับไปถึงสุราษฎร์ครับผมก็จะนับสันปันน้ำกันนั่นคือพื้นที่ทั้งหมด ของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเวลาเขานับเขาจะนับสันปันน้ำเลย สันปันน้ำก็คือรวมไปถึงพื้นที่ทั้งหมดก็คือรวมไปถึงสตูลเลยครับ อ่าเวลาก็นับจริงๆอ่าสตูล อ่าพัทลุงอ่า ครับก็จะนับ คือเป็นจังหวัด เดี๋ยว วันนี้ว่างๆก็เราอะไรไอ้ตามเรียนในกว้างว่า ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาไปถึงไหน แล้วก็นับจริงๆ แล้วก็นับถึงบวกเวลาทำอยู่ใจทำอยู่ใจเรื่องปั้นข้าวครับผมครับ
อืม
อืม โอ้ อร่อยมากครับ อ่า delicious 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 อ่า delicious โอเค อืม
อืม
สุดยอด
ที่รถกองแจไหมครับ
โอ้ รอบนี้ เจกระลง ครับ
<laughs>
เราจัดกันไม่ใช่วันนี้ตึงไปไกลโอ้ติมเรื่องนี้นะ อ่าได้ความร้อนเขาเรียกว่าเพชร ร้อนนะครับนะไม่ไม่ใช่เพชรจนว่าเพชรจี เพชรร้อนแล้วมันไป อ่าหรือบวกกับด้วย อ่าวัตถุดิบ จากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับรสชาติแต่วันมันเป็นพิเศษ อืม โอเคครับท่านผู้ชมเมนูนี้ก็เป็นพวกเรากันมาเพื่อแควกครับ อ่ากราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ติดติดตามชมกันตลอดแต่ว่าวันนี้โก๋มิตรและทีมงานรายการสยามเมืองยิ้ม ก็กล่าวกันมาสวัสดี สวัสดีครับ อ่า delicious อ่า thank for watching perfect.